ซึ่งเรื่องนี้วันนี้นายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าขอให้ฝ่ายความมั่นคงประเมินท่าทีของม็อบว่าจำเป็นต้องใช้พรกฉุกเฉินหรือไม่ครับขณะที่การตั้งสภาปฏิรูปคณะทำงานอยู่ระหว่างการรวบรวมความเห็นจัดทำโมเดลให้มีความเป็นกลางมากที่สุดครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงความคืบหน้าการตั้งสภาปฏิรูปประเทศว่าขณะนี้คณะทำงานอยู่ระหว่างการรวบรวมความเห็นจากภาคเอกชนและทุกหน่วยงานเพื่อนำทุกข้อเสนอมาพิจารณาโดยหวังว่าจะสามารถตกผลึกได้อย่างน้อย1โมเดลที่มีความเป็นกลางและคนส่วนใหญ่ยอมรับได้นำมาเป็นแนวทางปฏิบัติต่อไปคาดว่าน่าจะใช้เวลาอีกระยะ พร้อมย้ำนะครับว่ารัฐบาลจะเป็นเพียงกลไกหนึ่งที่ช่วยให้การดำเนินงานเดินหน้าไปได้เท่านั้นโดยจะเปิดให้หน่วยงานที่เป็นกลางเข้ามามีบทบาทอย่างเต็มที่ครับ
เราก็คงต้องให้หน่วยงานกลางหรือใครก็ได้ที่จะมาช่วยกันพูดคุยกันว่าเราจะเดินหน้ากันอย่างไร เพราะว่าเราก็ไม่อยากว่ารัฐบาลตั้งเป้าเราเดินหน้า แต่จริงๆแล้วรัฐบาลเพียงแค่เป็นกลไกหนึ่งที่จะอำนวยให้เกิดกระบวนการเวทีกลางของสภาปฏิรูป ซึ่งจริงแล้วก็คงอยากเชิญชวนให้ทุกภาคส่วนนะคะ ในการที่จะแสดงความคิดเห็นและเราก็เชื่อว่าเราก็ควรจะพยายามที่จะร่วมกันในการตกผลึกในสักหนึ่งโมเดลที่เป็นกลางที่ทุกๆคนหรือว่าคนส่วนใหญ่ยอมรับได้ ซึ่งนี้เราก็จะพร้อมในการที่จะ เสนอคณะรัฐมนตรีได้ค่ะ
นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ที่ประกาศปิดกรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่ 13 มกราคมเป็นต้นไปว่าฝ่ายความมั่นคงจะเป็นผู้ประเมินว่าจะมีการประกาศใช้พระราชกำหนดฉุกเฉินเพื่อดูแลการชุมนุมหรือไม่ครับ